ฮัลโหล สวัสดีครับ นุชาเองนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องของสิวกันเนาะ หลายๆคนมีปัญหาเรื่องสิวใช่ไหมครับที่มาดูคลิปนี้ นุชาก็เป็นคนหนึ่งนะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับสิว แล้วก็เคยเป็นสิวเรื้อรังที่มันเยอะมากๆมาก่อนในอดีตนะครับ แล้วก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็นว่าเมื่อก่อนน่ะนุชาเป็นสิวเยอะในขนาดไหน วันนี้นะครับนุชาจะมาพูดในประเด็นของสิวหัวดำแต่หลายคนน่าจะเป็นกันอยู่แล้วก็เผชิญปัญหาไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าสิวหัวดำเป็นสิวที่ทุกคนนะครับสามารถสังเกตได้ง่ายมากๆ เพราะว่ามันสามารถขึ้นบริเวณใบหน้าของเรานะครับ แล้วก็จุดสังเกตที่เด่นชัดมากที่สุดเลยนะครับ ที่ทุกคนเป็นก็คือสิวหัวดำบนจมูกของเรานะครับ เป็นจุดดำๆเป็นคล้ายๆ ลักษณะของสิวเซียน หรือว่าบางคนนะครับจะเรียกว่าสิวเซียนก็ได้ และที่นุชาเคยพบแล้วก็เจอบ่อยมากที่สุดที่เป็นลักษณะของสิวหัวดำที่เขาเกิดขึ้นนะครับ ก็คือบริเวณหน้าผากของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของจุดดำๆจุดเล็กๆๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็บริเวณแก้มก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือบริเวณที่ทุกคนเป็นเยอะมากๆ แล้วก็บางคนนะครับเป็นเรื้อรังในผู้ชายก็คือบริเวณหลังกับหน้าอกนะครับ ซึ่งถามว่ามันรักษายากไหมโดยประสบการณ์ของนุชาแล้วนะครับ สิวหัวดำสามารถรักษาได้ และใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับ แต่สามารถรักษาได้แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเรามาทราบถึงสาเหตุนะครับว่าสิวหัวดำเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าอธิบายแบบง่าย ๆเลยนะคะ คือเป็นภาษาบ้านๆหรือว่าวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้เนาะคือไม่เป็นวิทยาศาสตร์มากเท่าไหร่นะครับ ก็คือสิวหัวดำเกิดจากการรวมตัวของไขมันนะครับ แล้วก็เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ซึ่งรูขุมขนของเรามันเกิดการปิดตัวหรือว่ามันไม่สามารถออกไปได้นะครับ ส่งผลทำให้เกิดสิวอุดตันเกิดขึ้นนะครับ และรวมกับเชื้อ P. acne หรือว่าเชื้อสิวที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะครับ และทีเนี้ยเวลาที่รูขุมขนของเรานะครับ เกิดการเปิดออกเนาะแล้วก็สัมผัสกับออกซิเจน ส่งผลทำให้หัวสิวเป็นลักษณะของสีดำเวลาที่เราเห็นสิวอุดตันนะครับ แล้วก็มีลักษณะของแบบเขาเรียกว่าเป็นยังไงเป็นหลุมๆดำๆแล้วก็ทีเนี้ยเอาที่กดสิวกดออกก็จะเป็นลักษณะของหัวสีดำอันเนี้ยเป็นสิวอุดตันที่เรียกว่าสิวหัวดำซึ่งกระบวนการการเกิดสิวนะครับที่เป็นลักษณะของสิวอุดตัน สิวหัวขาว สิวอุดตันใต้ผิว จะเป็นลักษณะเช่นเดียวกับการเกิดสิวหัวดำแต่สิวอุดตันใต้ผิวหรือว่าสิวหัวขาวนะครับจะเกิดจากที่รูขุมขนของเราเนี่ยไม่ได้เปิดออกนะครับแล้วก็หัวสิวนะครับไม่ได้สัมผัสกับออกซิเจนหรือว่าอากาศนั่นเองก็เลยเป็นสาเหตุที่ทุกคนคิดว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรอะไรนั่นนู่นนี่เนาะโอเคครับหลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าสิวหัวดำคืออะไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะคะนุชาจะมาพูดถึงสาเหตุเลยนะครับที่เป็นต้นเหตุจริงๆของสิวหัวดำนะครับที่ทุกคนสามารถรู้ถึงต้นตอรู้ถึงสาเหตุของมัน เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการหลีกเลี่ยงการดูแลผิวของเราทำให้ สิวของเราสิวอุดตันสิวหัวดำของเราหายได้อย่างรวดเร็วนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรมาชมคลิปหน้าพร้อมกันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าอยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวนะครับสามารถแอดไลน์หรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะทยอยตอบให้ทุกคนนะครับและสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ